I took my time, I never.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกครั้งกับผมเท็ดดี้จาก Zad Channel นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือครั้งหนึ่งซึ่งเราหรือท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นใน YouTube ในหนังสือพิมพ์ในคลิปต่างๆที่ส่งกันไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือโดยเวลาไฟหมดแล้วไปชาร์จกับผลไม้แอปเปิลแตงโมลำไยเอ๊ะลำไยไม่เคยเห็นเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาทำพิสูจน์ให้กับท่านได้เห็นว่าเราใช้ผลไม้ชนิดไหนในการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือได้หรือไม่ได้อย่างไรเป็นข้อสงสัยที่ผมก็สงสัยมานานแต่ไม่เคยทดลองทำสำหรับวันนี้จะลองมาทดลองทำด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้กันดูนะครับติดตามชม ครับสำหรับการทดลองทำหลังจากนี้ไปบางคนบอกว่าให้ใช้ผลไม้ที่เย็นจัดบางคนบอกว่าให้ใช้ผลไม้ที่เปรี้ยวจัดเดี๋ยวเรามาลองดูกับผลไม้สามชนิดกันนะครับก็จะมีมีผักด้วยมีแตงกวามี สับปะรดและเปรี้ยวสุดๆไปเลยคือมะนาวเดี๋ยวลองดูนะครับโอเคอันนี้สำหรับ เย็นจัดนะฮะออกมาจากตู้เย็นจัดๆเลยเสียบเข้าไป ตึ๊บ เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เงียบ สรุปเย็นจัดไม่ได้ผลนะครับ ถอดออก มาลองดู สับปะรดใหม่ๆออกมาจากสวนเสียบ จึ๊ก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาละทีนี้มาดูวิ หอมน่ากิน มาดูผลไม้เปรี้ยวจัด มะนาว เสียบเข้าไปเสียบแบบสองขั้วเลยนะขั้วหนึ่งอยู่ข้างหนึ่งขั้วหนึ่งอยู่อีกข้างหนึ่งเสียบ จึ๊กเข้าไป เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นเดี๋ยวลองดูกันว่าเสียบกับอะไรถึงจะขึ้น สรุปสุดท้ายนะครับ เสียบที่นี่ติดแน่นอน สุดท้ายนะครับเรามาสรุปกันว่าการที่มีคลิปต่างๆในโซเชียลออกมามากมายว่าใช้ ปลั๊กที่ใช้ในการชาร์จไฟโทรศัพท์มือถือไปเสียบกับแตงโมบ้างเสียบกับแอปเปิลบ้างเสียบกับอะไรบ้างนะครับก็วันนี้เราทดสอบกันแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ซึ่งจากการค้นหาข้อมูลของผมในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไปพบข้อความข้อความหนึ่งจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับไม่ธรรมดาเลยดีกรีคนนี้นะฮะได้โพสต์มาแจ้งว่าเรื่องแบบนี้ผมสรุปบอกว่าง่ายๆแล้วกันนะครับไม่น่าจะเป็นไปได้จะเราจะเรียกว่าหลอกลวงก็คงไม่ใช่เนาะอาจจะเป็นเรื่องการทำมาเพื่อความสนุกสนานนะครับก็ท่านได้ให้ข้อมูลไว้ว่าโดยปกตินะครับการสร้างไฟฟ้าจากผลไม้นะฮะต้องใช้ขั้วโลหะที่มีศักย์ต่างกันอย่างเช่นแผ่นสังกะสีและทองแดงนะครับข้างหนึ่งเป็นสังกะสีข้างหนึ่งเป็นทองแดงนะครับแต่ก็จะได้กระแสไฟขึ้นมาแต่กระแสไฟที่ได้จะต่ำมากโดยมีกำลังไฟอยู่ประมาณแค่โวลต์เดียวหากว่าใช้ได้นะครับก็จะขึ้นมาติดนึงแล้วก็ดับไปซึ่งไม่สามารถจะใช้ได้นานก็โดยกระแสไฟฟ้าทั่วไปในบ้านเราจะเป็นกระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วถูกแปลงมาเป็นสิบสองโวลต์ เพื่อใช้ในการชาร์จกับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับแล้วคราวนี้ กระแสไฟฟ้าโดยทั่วไปก็จะมีอยู่สองแบบคือหนึ่งกระแสตรงและกระแสสลับ ที่เราใช้กันอยู่ในบ้านเราทุกๆวันนี้ที่เสียบปลั๊กใช้กันอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะครับมีแรงดันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ ส่วนที่เราใช้ชาร์จกับโทรศัพท์มือถือโดยการผ่านเจ้าหัวหม้อแปลงเล็กๆขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ากระแสไฟฟ้า ไฟฟ้ากระแสตรงคือข้างหนึ่งจะเป็นบวกข้างหนึ่งจะเป็นลบซึ่งมันจะเป็นแบบนี้อยู่เสมอไม่สามารถสลับไปไปมาๆได้นะครับกระแสไฟฟ้าเป็นคนละชนิดกันสรุปง่ายๆว่าคลิปพวกนี้ทำมาเพื่อความสนุกสนานครับวันนี้เราได้พิสูจน์แล้วนะครับเมื่อก่อนผมก็เคยมีความคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนแบตเตอรี่หมดซื้อ มะละกอสักลูกหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมาเสียบชาร์จไฟกันซื้อแตงโมก็ได้ชาร์จไฟเสร็จกินต่อโอเคสรุปไม่ใช่นะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมบทความดีๆกับ Zad Channel ของเราต่อไปนะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ